Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง mobile suit ห้าดาวสายแปลงร่างนะครับผมชื่อว่า White Doll นะครับผมก็เป็นร่างแรกของ Turn A นะครับผมที่อยู่ในเวอร์ชั่นของรูปปั้นนะครับ ส่วนร่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นชื่อ Turn A เลยนะครับผมเออตามตัวเลยนะมามาดูในร่างแรกกันก่อนนะครับ White Doll นะ เอ่ออย่างแรกเลยนะครับผมเป็น mobile suit ที่ หรือว่าเรียกว่ารูปปั้นดีวะ เป็นรูปปั้นที่ยืนอยู่แนวหลังนะครับผมอ่าสายรอบด้านนะครับแต่ความถนัดนะครับผมก็คือบนอวกาศนะแล้วก็บนพื้นดินนะครับรูปปั้น เข้าอยู่อวกาศก็ลอยเคว้งอย่างเดียวใช่ไหมเออ ลองนึกสภาพดิเอารูปปั้นไปอยู่บนอวกาศมันก็ไม่ต่างอะไรกับอุกกาบาตลอยโง่ๆนะครับอ่ะต่อมานะครับผม เอ่อน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นะครับผมเพราะว่ารูปปั้นมันจมน้ำถูกไหมโอเค ก็ว่ากันไปนะครับผมมามาดูค่า status กันนะครับผมว่า White Doll เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผม White Doll อ่า เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะด้วยความที่เขาเป็นรูปปั้นใช่ไหมก็ต้องแข็งหน่อยนะครับ อ่าโจมตี beam นะครับผมอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับโจมตีวัตถุอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ มันได้โจมตีชาวบ้านเขาหรือเปล่าเนี่ย เออ ในอีเวนต์ผมก็ยังไม่เห็นนะอันนี้ แล้วก็ป้องกัน beam นะครับแข็งมากๆนะอันนี้สมสมควรแล้วนะครับผมสมควรในการเป็นรูปปั้นแล้วนะ ป้องกัน beam อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับป้องกันวัตถุก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับ แล้วก็ critical damage อยู่ที่สามสิบสองนะครับเออพูดไม่ออกจริงๆนะว่ามันจะไปตีชาวบ้านเขายังไง ค่าความแม่นยำนะครับอยู่ที่หกสิบ เอ่อ หลบหลีกอยู่ที่ห้าสิบสามมันจะหลบกับเขาได้ด้วยเหรอไอ้รูปปั้นเนี่ย ค่าความว่องไวนะครับอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้านะ ฟื้นฟู อี เอ็น นะครับอยู่ที่หกร้อยห้าสิบหกนั่นเองนะครับจากค่า status นะครับผมในร่างแรกที่มันเป็นรูปปั้นนะ ก็คงไม่ต้องหวังอะไรนะครับผมหวังแค่ว่าเออยืนอยู่แล้วก็อยู่ทนทนอยู่ถึกๆแล้วกันนะครับเออให้มันอยู่แค่นั้นแหละนะครับผม คือผมดูไม่ออกจริงๆนะว่าเออขนาดในอีเวนต์อ่ะผมยังดูไม่ออกเลยว่าว่ามันใช้ skill อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะเออ รูปปั้นรูปปั้นก็คือรูปปั้นไงเออตะกะนะผมก็คิดว่ามันเป็นตะกะรูปปั้นนะครับแค่นั้นแหละอ่ะมาว่ากันต่อแล้ว skill นะครับ skill ธรรมดาที่หนึ่งจะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมชื่อว่าเทศกาลผ่านราตรีนะครับขณะเริ่มต่อสู้พรรคพวกทั้งหมดสร้างความต้านทานสภาวะมึนงงสร้างความต้านทานสภาวะใช้ skill ไม่ได้ สร้างความต้านทานสภาวะหลับแล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะใช้ อี เอ็น ไม่ได้ อ่ามีการป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับแล้วก็ป้องกันความเสียหายใส่ อี เอ็น อันนี้เกือบครบเลยนะ <laughs> เกือบครบนะครับผมบอกได้เลยว่าเกือบครบนะ ก็จะติดสถานะให้กับพวกทั้งหมดนะครับผมเออเป็นระยะเวลาหกสิบวิในระดับหกดาวนั่นเองนะครับผม โอเคมาเรามาดูกันต่อว่า skill เขาจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ action เป็นยังไงนะครับผมยังไม่เคยเห็นจริงๆนะเอ่ออยู่ในอีเวนต์ก็ไม่เห็นมันทำอะไรนะครับผม มา skill ธรรมดาที่สองนะครับชื่อว่าพรคุ้มครองของ White Doll นะครับผมเออในวงเล็บป้องกันนะครับ เนี่ยเหรอ action ของเขาคือเอาเนี่ยไฟขึ้นแล้วก็เป็นท่าอย่างเงี้ยเหรอ เออแปลกดีนะครับผมมามาดูกันนะปรับทั้งหมดนะครับผมเพิ่มพลังป้องกันลำแสง beam นะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันธาตุวัตถุนะในส่วนของการเพิ่มพลังเนี่ยจะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการอัพค่าป้องกันลำแสง beam อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับ เอ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับผมค่าตั้งต้นเลยนะก็คือจะอยู่ที่ สี่พัน หน่วยนะครับเออแล้วก็จะเพิ่มให้อีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับอืมอันเนี้ยค่อนข้างดีนะ เออหนานะครับผมบอกเลยเลยว่าหนามากนะส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการชาร์จ อี เอ็น นะครับก็จะชาร์จอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคต่อมานะครับ skill ธรรมดาที่สามนะชื่อว่าพรคุ้มครองของ White Doll แบบจู่โจมนะครับเออเอฟเฟกก็เนี่ยแหละหน้าตาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเป็นรูปปั้นนะครับเขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอก มีแต่นั่งโง่ๆอย่างเงี้ยนะครับผม ปรับทั้งหมดเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam เพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับก็จะเพิ่มให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะมีการอัพพลังโจมตี beam อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มให้ สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็จะชาร์จ อี เอ็น ให้กับตัวเองด้วยนะครับชาร์จ อี เอ็น ก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับ skill ธรรมดาที่สี่ก็ยังชื่อเดิมนะครับผมพรคุ้มครองของ White Doll ความเร็วนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็มีการอัพไอ้ป้องกันใช่ไหม skill ต่อมาก็อัพโจมตีนะครับเออต่อมาก็มาอัพอ่า status สามทหารเสือนะอ่าเรามาดูกันนะครับผมพระโพธิทั้งหมดจะเพิ่มความว่องไวนะครับเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมจะเพิ่มให้อย่างละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีการอัพความว่องไวความแม่นยำความหลบหลีกอ่าแบบ chain นะครับก็จะอัพให้สามร้อยหน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มไปอีกห้าหน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็จะฟื้นฟู อี เอ็น เหมือนเดิมนะครับผมเออ skill ธรรมดาที่สอง สาม สี่เนี่ยคือเขาจะชี้เป้าไปในเรื่องของการ support นะครับเออ support ทีมนะแล้วก็ชาร์จ อี เอ็น นะครับผมซึ่งเราไม่รู้นะว่าถ้าไม่ตายของอ่า White Doll เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มามาดูถ้าไม่ตายกันนะครับผมถ้าไม่ตายก็ยังชื่อเดิมนะพรคุ้มครองของ White Doll นะครับผม เออโอเค ไอคอนแบบนี้คือแจก critical แบบ chain แน่ๆนะครับ เรามาดูกันนะ พรรคพวกทั้งหมดนะครับผมอัพความเสียหาย critical แบบ chain นะครับอ่าเห็นไหมเป็นอย่างนั้นไปจริงๆด้วยนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่สองร้อยหน่วยนะแล้วก็จะเพิ่มให้อีกห้าหน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ เอออันนี้ critical damage นะต่อมานะครับผม มีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี beam แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีการการันตีว่าทีมเนี่ยจะมีการโจมตีแบบ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีฟื้นฟู อี เอ็น ให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับผมอันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจนะจะฟื้นฟูให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเฮ้ย โอเคแค่ร่างแรกนี่ก็ดีแล้วนะเออร่างแรกก็น่าสนใจแล้วนะครับผมมา ต่อมานะครับผมเรามาดูร่างสองกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ Turn A Gundam นะครับในร่างสองเนาะเขาก็จะอ่าลุกจากการเป็นรูปปั้นละเออ ยืนขึ้นมาเป็น mobile suit แล้วนั่นเองนะครับผม อ่าเอาละเดี๋ยวไปดูค่า status กันนะครับว่า Turn A เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มามาดูกันนะสายรอบด้านที่ยืนอยู่แนวหลังนะครับผมร่างแรกนี่ก็เป็นการแบบ support จ๋าแล้วนะ เออร่างสองจะเป็นยังไง เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ โจมตี beam อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับผมแล้วก็โจมตีวัตถุอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสาม นะป้องกัน beam อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ป้องกันวัตถุอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage critical แปดสิบสี่ นะครับผม ความแม่นยำสองร้อยเจ็ดนะครับแล้วก็อัตราการหลบหลีกสามร้อยห้าสิบสองนะครับค่าความว่องไวสามร้อยหกสิบแปดและฟื้นฟู เอ็น อยู่ที่สี่ร้อยหกนะครับผม จาก ร่างแรกที่เป็นรูปปั้นโง่ๆนะครับพอแปลงออกมาเป็น mobile suit แล้วเนี่ยค่า status เปลี่ยนทันทีนะครับผมเออรูปปั้นคือมันแข็งใช่ไหมป้องกันมันเลยสูงนะครับผมอ่าแล้วก็พอมาเป็น mobile suit แล้วเนี่ยค่าโจมตีเนี่ยคือขึ้นมา สองพันสองร้อย เลยนะครับอันนี้ชี้ชัดอยู่แล้วว่าต้องเล่นการโจมตี beam เป็นหลักแน่ๆนะครับผมเออเล่นการโจมตีหลักแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวไปดู skill กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ อ่า ตอนที่เปลี่ยนร่างนะครับผมก็คือจะต้องใช้ chain ในการเปลี่ยนจากไอตัวรูปปั้นเนี่ยมาเป็น mobile suit นะครับใช้ chain อยู่ทั้งหมดห้าร้อย chain ในการเปลี่ยนนะครับผมเออทีมตัวเองจะต้องมี chain อยู่ห้าร้อยนะถึงจะเปลี่ยนนะครับเรามาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับผม skill แรกนะครับ skill ขณะเริ่มต่อสู้ ชื่อว่า I Feel and Nano Skin นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองจะป้องกันความเสียหาย beam เออไหนดูสิ ป้องกันความเสียหาย beam อันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเออจะป้องกันความเสียหาย beam หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ติด barrier คุ้มครองนะครับ เอช พี ของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่น เลยนะครับผมแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ สองพัน นะครับ อ่ามีอะไรอีกฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับผม ไอ้ฟื้นฟูต่อเนื่องเนี่ยจะฟื้นฟูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวินะครับผมแล้วก็จะเด้งอยู่ที่หกสิบครั้งนะครับ ทั้งเกมอ่ะอย่างเงี้ยเออ เอช พี มันขึ้นทั้งเกมเออไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วเออ skill นี้ เอช พี ขึ้นทั้งเกมนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลยนะ มาเรามาดู skill ธรรมดาที่สองกันนะครับ skill ธรรมดาที่สองชื่อว่า Beam Rifle นะครับผม โจมตีแบบสุ่มลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับโจมตีเจาะเกราะนะเออเป็นการโจมตีเจาะเกราะแล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความแรงก็ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม โจมตีฝ่าทะลวง barrier คุ้มครองนะครับอ่า ไอ้นี่โจมตีทะลุ barrier นะโจมตีทะลุอ่า เอช พี ปลอมนะครับผม เออยิงออกไปเลยนะครับเป็นการสุ่มนะครับผมสุ่มอ่าสามตัวนะครับผม สามตัวหรือสามนัดประมาณนี้นะครับ skill ธรรมดาที่อ่าสามนะครับผมชื่อว่า Beam Saber นะครับเออท่านี้มันออกมาจากอนิเมะเลยนะท่านี้นะครับชอบนะ อ่ามีการแบบควงสว่านเออออกสวยนิดนึงนะครับ โจมตีแนวหน้านะครับผมลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีแบบ chain ความแรงก็ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะครับโจมตีตรงตัวนะแล้วก็โจมตีฝ่าทะลวง barrier คุ้มครองด้วยนะครับผมเออมีอยู่แค่นั้นแหละนะ อุ้ยบอกได้เลยว่า อืมใช้ได้นะร่างสองร่างสองยังไม่เคยเห็นในอีเวนต์นะครับ skill ธรรมดาที่สี่นะชื่อว่า Beam Drive Unit นะครับก็เป็นการยิงอ่า beam กระจายออกมาจากหน้าอกใช่ไหม น่าจะใช่นะอันนี้หรือว่าตรงตรงหน้าท้อง ถ้าหากว่าเป็นเป็นหน้าท้องจำไม่ผิดมันจะเป็น cockpit ใช่ป่ะ มันน่าจะยิงออกมาจากหน้าอกนะครับอันนี้นะ มามาดูกันนะครับผมโจมตีแนวหลังนะครับลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับความแรงก็ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะครับ โจมตีแบบตรงตัวด้วยแล้วก็โจมตีฝ่าทะลวงด้วยนะครับผม อ่าก็มีอยู่แค่นี้แหละ skill นะต่อมาเรามาดูท่าไม่ตายกันนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าไม่ตายชื่อว่า Moonbeam Butterfly นะครับผมก็ยังเป็นท่าไม่ตายเหมือนเดิมนะเอออันนี้เหมือนเขาใช้อ่าเขาเรียกอะไรอะ skill หรือว่า action ตัวเก่านะครับในการทำเนาะ เนี่ยผมว่ามันใช่นะครับผมเออ action เก่าหรือเปล่า มามาดูกันนะครับผมโจมตีทุกตัวนะลำแสง beam ชะงักโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ด้วยนะครับความแรงก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผม chain เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะแม้จะเป็นท่าไม่ตายก็ตามนะครับ มีการโจมตีตรงตัวด้วย แล้วก็โจมตีฝ่าทะลวง barrier คุ้มครองนะครับผมโจมตีทะลวงป้องกันอีกต่างหากนะอ่าอันนี้ถ้าหากว่าใครจำไม่ได้นะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะ โจมตีทะลวงป้องกันเนี่ยก็คือโจมตีแบบไม่เอาค่า status มาคิดนะครับอ่านี่แหละนะครับเขาอธิบายตรงนี้ว่าการโจมตีนี้สร้างความเสียหายโดยไม่สนค่าป้องกันของเป้าหมายนะครับผมก็คือค่า status เนี่ยจะเหลือศูนย์ทันทีนะเออถ้าหากว่ามีคำอธิบายนี้นะครับ ต่อให้ค่า status แบบโคตรพ่อโคตรแม่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยเออเก้าล้านเก้าแสนอะไร มันก็จะเหลือศูนย์ทันทีนะครับ ไม่มีความหมายอ่าบวกกับว่ามันเป็นการโจมตีฝ่าทะลวงในวงเล็บ barrier คุ้มครองด้วย อันเนี้ยน่าสนใจนะว่าอีเวนต์ต่อไปเนี่ยเอออีเวนต์ raid boss ต่อไปอ่ะมันจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองใส่ raid boss หรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมโอเค สรุปกันเลยนะครับเอ่อเมื่อกี้ก็พูดแบบสรุปน้ำย่อยละเรียบร้อยนะครับผมร่างแรกชื่อว่า White Doll นะครับผมเขาจะเป็นรูปปั้นที่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือ support นะครับเออนี่คือมันก็เลยเป็นสายรอบด้านนะครับผมเออในร่างแรกเนี่ยมันจะ support นะ support ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเท่าที่เอ่อเกมจะใส่มาว่างั้นเถอะนะครับ ประมาณนั้นเนาะก็ skill ธรรมดาที่หนึ่งจะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นในเรื่องของป้องกันนะครับเออป้องกันเกือบจะทุกอย่างเลยมั้งเออน่าจะใช่นะ ป้องกันเกือบทุกอย่างนะครับผมให้กับทั้งทีมนะ skill ธรรมดาที่สองต่อมาก็จะเป็นเรื่องของป้องอ่าเพิ่มค่าเพิ่มค่าป้องกัน แล้วก็ป้องกันแบบ chain ด้วยนะครับผม skill ธรรมดาที่สามก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มการเพิ่มพลังโจมตีแบบ chain เข้าไปอีกนะครับผม skill ธรรมดาที่สี่ก็อัพแบบค่า status อ่าสามทหารเสือนะครับ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะนะสุดท้ายนะครับผมถ้าไม่ตายอันนี้แจ่มมากนะ ถ้าไม่ตายคือแบบเน้น critical ไปเลยนะครับผมแล้วก็มีการอัพ critical แบบ chain ด้วยนะ ซึ่งมันจะแรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมอ่าอันนี้คือร่างแรกนะครับร่างแรกคือสนับสนุนให้แบบว่าอ่าให้ทีมเนี่ยแข็งขึ้นเออแกร่งขึ้นดีขึ้นทุกอย่างนะครับ ตัวนี้น่าใช้นะเออน่าเก็บไว้บูชานะครับผมอ่าเพราะว่าเขาเป็นรูปปั้นไงบูชาได้ก็จะดีมากนะครับเออที่ไหนมีเช่า ต่อมานะครับผมในร่างที่สองนะครับ เงื่อนไขในการเปลี่ยนเป็นร่างที่สองก็คือว่าทีมเนี่ยจะต้องมี chain อยู่ห้าร้อยนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าตอนที่มันเป็นรูปปั้นอยู่อ่ะ ทีมของเราอ่ะ เอาฝั่งตรงข้ามไม่ลง จนถึงขั้นว่า chain เนี่ยมันขึ้นไปที่ห้าร้อยนะครับเออมันแข็งมากอ่ะ คืออัพ status buff ทุกอย่าง มันก็ยังเอาฝั่งตรงข้ามไม่ลงนะครับผมอ่าจน chain ไปถึงห้าร้อยก็จะเปลี่ยนร่างมาเป็น Turn A Gundam นะครับ ซึ่ง อ่าผมไม่รู้นะว่าการเปลี่ยนร่างมาเป็น Turn A Gundam เนี่ยมันมันมีข้อดีหรือข้อเสียนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้า Turn A Gundam เนี่ยคือ status เอ่อไม่ใช่ status คำอธิบายของมันน่ะ มันไม่มีอะไรเลยนะครับผมมันแค่พิเศษอยู่อย่างเดียวก็คือ มันโจมตีฝ่าทะลวง barrier คุ้มครองนะครับ นั่นแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อเอาไว้เล่นกับ ทีมฝั่งตรงข้ามที่มีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับผมซึ่งตอนนี้มันเริ่มเห็นชัดละว่า barrier คุ้มครองอ่ะมันเยอะนะครับเออตีไปยังไงก็ เอช พี มันเข้าที่ barrier คุ้มครองหมด แล้วมันไม่เข้า เอช พี เนื้อในสักทีนะครับผมตัวนี้ก็เลยออกมาแก้ทางนะครับผมก็แปลว่าในร่างแรกนะครับอ่า buff อะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังตีไม่เข้าอยู่ดี จน chain ไปถึง ห้าร้อย ก็แปลว่ามันจะติด barrier คุ้มครองนั่นเองนะครับผมพอเปลี่ยนมาเป็นร่างที่สองทุก skill นะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีการโจมตีแบบอ่าฝ่า โจมตีฝ่าทะลวง barrier คุ้มครองหมดเลยนะครับผมแล้วก็ skill ถ้าไม่ตายเนี่ยการันตีว่าโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมีการโจมตีทะลวงป้องกันด้วยนะโจมตีตรงตัวอีกต่างหากแล้วก็โจมตี chain เข้าไปอีกนะเออและสุดท้ายเลย skill ถ้าไม่ตายนะครับ มันเป็นการโจมตีแบบทุกตัวนะครับผม เอออันเนี้ยดีนะครับ บอกได้เลยว่าดี แต่ว่า skill เขาอ่ะเออมันค่อนข้างจะตรงตัวหน่อยนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นผู้เล่นเนี่ยจะต้องหา mobile suit ที่ buff ให้เขาด้วยนะ เพราะว่า ร่างที่สองของเขาอ่ะไม่มีการ buff นะครับ ร่างที่สองของเขาไม่มีการ buff นะเออเราจะต้องหา mobile suit สายสนับสนุนเนี่ยมา buff ความแรงให้กับเขาด้วยนะครับผมอ่ะ จะ buff อะไรบ้างความแรงของ Turn A Gundam นะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูค่า status ในร่างที่สองนะนี่นะครับผมร่างที่สองเนี่ยจะเห็นว่า critical damage เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ นะครับผมอันเนี้ยเราสามารถอัพ critical damage ได้ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะ แล้วก็ buff เพิ่มความเสียหาย beam อะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่า beam เขาอ่ะก็สูงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหุ่นห้าดาวไง อย่าลืมนะไอตัวนี้ห้าดาวนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ ตัวนี้ไปนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมว่า อีเวนต์ต่อๆไปที่เจอ mobile suit ถึกๆอ่ะ เออ ไม่ใช่แค่ลง arena นะ ตัวนี้เนี่ยคือดูแล้วมันเหมือนกับสามารถไว้ลงในอ่าอีเวนต์ในอนาคตได้นะครับ ตัวเนี้ย เออหรือว่าคุณจะไปลง arena ไอคนที่มันชอบจัดทีมแบบถึกๆ ไอตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับผม เออ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณได้ mobile suit อนาคตมาแล้วนะครับ อ่า ไม่รู้แหละว่าจะเป็นอนาคตแบบไหน อ่า แต่คิดว่าอีเวนต์น่ะน่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับผม เออโอเคครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ